กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดร่วมกันจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือที่เรียกว่างานวัน Field Day เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้รับทราบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ ช่องทางการตลาด แหล่งข้อมูล การเลือกใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตนเอง ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยตนเอง รวมทั้งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา ซึ่งเป็นตัวแทนในสังกัดต่างๆ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นหน่วยงานหลักในการจัดงาน Field Day และใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรที่มีเกษตรกรผู้นำเป็นผู้บริหารจัดการ ภายใต้การสนับสนุนของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นสถานที่จัดงาน Field Day จึงเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ที่เหมาะสม การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สภก.หลัก ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านไร่นาสวนผสม หมู่ที่ สี่ ตำบลนาสะอาด อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายโกเมศบุญสนิท ปลัดอำเภออาวุโส เป็นประธานในการเปิดงาน และมีนายประดิษฐ์ลีจำนง เกษตรอำเภอสร้างคอม กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงาน
วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มฤดูกาลผลิตใหม่หรืองาน Field Day อำเภอสร้างคอมประจำปี สองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ด ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
สมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day ณ บัดนี้ครับนะครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านปลัดอาวุโสนะคะ
โดยมีเนื้อหาและเทคโนโลยีที่จำเป็นในกระบวนการผลิตของสินค้าที่เลือกดำเนินการ และสอดคล้องกับเป้าหมายของการจัดงาน Field Day ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ฐานเรียนรู้หลักประกอบด้วย ฐานเรียนรู้ที่หนึ่ง ฐานเรียนรู้ด้านบัญชี จากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ให้ความรู้ด้านสหกรณ์ การทำบัญชีครัวเรือน ฐานเรียนรู้ที่สอง ฐานเรียนรู้ด้านประมง จากสำนักงานประมงอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี สนับสนุนแผ่นพับความรู้ทางวิชาการ ให้ความรู้ด้านการประมง ฐานเรียนรู้ที่สาม ฐานเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ จากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี ได้มีการสนับสนุนน้ำยาฆ่าเชื้อทางปศุสัตว์ ยาถ่ายพยาธิโคกระบือ และความรู้ทางวิชาการฐานเรียนรู้ที่สี่ ฐานเรียนรู้ด้านปุ๋ยและดินและการอารักขาพืช จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดอุดรธานี และสจช.ตำบลบ้านโคก อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี สนับสนุนน้ำหมักชีวภาพและเชื้อไตรโคเดอร์มา และเอกสารทางวิชาการ ฐานเรียนรู้ที่ห้า ฐานเรียนรู้เครื่องจักรกลการเกษตร จากบริษัทคูโบต้าอุดรธานีจำกัด นำเสนอรถแทรกเตอร์คูโบต้าและโดรนทางการเกษตร พร้อมทั้งเสนอโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ ฐานเรียนรู้ที่หก ฐานเรียนรู้การหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี ให้ความรู้สร้างการรับรู้ให้เกษตรกรตระหนักถึงโทษของการเผาพื้นที่การเกษตร และข้อดีของการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ห้า ดี ได้แก่ สุขภาพดี ดินดี รายได้ดี อากาศดี และสิ่งแวดล้อมดี รวมทั้งได้รับเกียรติจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ได้มาแนะนำหน่วยงานและการดำเนินงานของหน่วยงาน และมีผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรมาจำหน่ายภายในงานอีกด้วย เกษตรกรที่เข้าร่วมงานในวันนี้ สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ทางการเกษตรของตนเอง สามารถพัฒนาศักยภาพของตนเอง กระบวนการเรียนรู้จะทำให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญ หากมีการขยายผลหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรกรจะมีความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ เพื่อให้ศูนย์เรียนรู้เป็นที่พึ่งพาและช่วยเหลือดูแลเกษตรกรในพื้นที่อย่างแท้จริง